ครับหลังจากที่เดินไปเดินมาครับผมก็ตกใจกับไผ่พันธุ์นี้ครับนี่ครับ เดินดูสวนน้องอ้อมครับวันนี้เรามาอยู่ที่อำเภอชุมพลบุรีนะครับจังหวัดสุรินทร์บ้านกระสังนะครับตำบล
นาหนองไผ่ค่ะ
นาหนองไผ่นะครับเนาะนาหนองไผ่ นี่ครับมาเบิ่งน้องอ้อมปลูกไผ่ยังครับน้องอ้อมนี่
อันนี้คือไผ่ไผ่ดำติมอค่ะ
ไผ่ดำตีหม้อ
ค่ะ
ดำไม่ดีเลย
ดำค่ะดำ
อืมเขาเอาไปเห็นหยังครับแบบนี้
เอกลักษณ์คือ ส่วนมากเขาจะเอาไป อ่าประดับไหมคะเป็นไผ่ของพวกมูรีสอร์ทหรือว่าร้านอาหารแม่นค่ะแม่นค่ะ
แต่งสวนแต่งหยังแม่นบ่อืมเป็นไผ่ดำนะครับแต่ว่าลำมันก็เศษอย่างอื่นได้เด้
ได้ได้ค่ะ
นี่ครับอืม
อันเขาจะมีลายเป็นเอกลักษณ์นะคะคือ
โอ้
ถ้าดำมันจะมีลายเขียว
จังไดครับ
คาดนี่ค่ะลายเขียวมันจะเป็นเขาจะมีลายเขียวค่ะแม่นค่ะนี่ค่ะลายเขียวๆเนี่ย
อืม ลายเขียวคาด นี่ อ๋อเป็นลายของมันโดยธรรมชาติเลยนะครับเนาะ
ใช่ค่ะโดยธรรมชาติเลยค่ะ
อืม
มันจะเป็นแบบประมาณนี้ค่ะ
นี่ครับเป็นแบบนี้เลย นี่ครับ น้องออมได้เพาะขายบ่ครับนี่หรือยังไงครับ
อืม ยังบ่ได้เพาะจักเทื่อเลยค่ะ
มันได้เพาะบ่ทันได้เพาะจักเทื่อเลยเนาะ
ค่ะได้มาก็ปลูกไว้ก็บ่ทันได้เพาะเลยค่ะ
อืม อืมแสดงว่าถ้าผู้ใดสนใจต้องสั่งไว้นะครับจังสิได้เพาะ
แม่นค่ะต้องสั่งค่ะ <laughs> บ่ได้เพาะค่ะ
อืม เนี่ยครับพามาเบิ่งกันครับไผ่ ไผ่ดำตีหม้อแม่นบ่ครับ
ค่ะดำติมอค่ะ
อืม ก็สิดำๆงามๆครับก็ส่วนมากเพิ่นสิปลูกอยู่ในพวกรีสอร์ทเนาะแล้วก็เป็นเป็นแบบจัดสวนจัดหยังแม่นบ่ครับ
ใช่ใช่ค่ะไผ่จัดสวนค่ะ
แม่นเพิ่นไปที่แรกผมนึกว่าไฟไหม้ครับ มึงไกลๆเอาบ่แม่นตัวนี้มันเป็นสีโดยธรรมชาตินะครับ ไผ่ดำเดี๋ยวมาเบิ่งกันไกลๆก็คือครับ ปกติขันขายนี่ขายนอจังไหนครับขายต้นจังไหนครับ
ถ้าถ้าช่ำนะคะหนูเคยขายเทื่อนึงหนูขาย ต้นละสองร้อย
ตัวละสองร้อย
แม่นค่ะ
อืมช่ำนี่หมายถึงเขาต้องเอาขุดเอาเหงามันไปนะครับนี่
จ้าขุดเอาเงาแล้วก็ไปใส่ถุงไว้ค่ะ
ขุดเอาเหงา อืม
ถุงดำช่ำไว้ช่ำจนมันแตกใบออกมาพุ่นแล้วจังขาย
โอ้นี่ครับลายเพิ่นก็สิเป็นแบบนี้ครับนี่ งามเลยครับนี่เบิงเบิงลายเขานี่ ขาดเขียวทุกลำนะครับเนาะ
ค่ะจะขาดเขียวค่ะมันก็เป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นคือเพิ่นจะมีลายดำขาดขาดเขียว
อืม ดำขาดเขียว บ่ใครเห็นนะครับผมกับผมเห็นนี่แหละครับนี่ แบบนี้แหละเหมาะสำหรับคนที่แบบ ชอบไม้ประดับครับลองเบิ่งนะครับ ไผ่ดำตีมอนะครับเนาะ
ค่ะ
อืมถ้าสนใจติดต่อได้ที่ไหนครับนี่
ติดต่อได้ที่หนูเองนี่ค่ะ
เบอร์โทรครับเบอร์โทร
ศูนย์แปดเจ็ด สามสองสี่แปดสี่เก้าเก้าค่ะ
ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สอง สี่
แปดสี่เก้าเก้า
แปด สี่เก้า เก้า น้องอ้อมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะมาเองก็มาได้อยู่ที่บ้านกระสังตำบล
นาหนองไผ่
นาหนองไผ่อำเภอ
อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
อืมนะครับหรือไม่ก็ ติดต่อไปทางเบอร์โทรเมื่อกี้ครับหรือไม่ก็ทาง ยูทูบ ทางเพจแล้วผมจะลงไว้ด้านล่างวิดีโอนะครับเพราะว่าน้องก็เป็น Young Smart Farmer นะครับที่กลับมาทำเกษตรนะครับก็มีหลายๆอย่างครับเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน นะครับก็อย่างที่บอกครับว่าถ้ามาถึงที่หรือไม่ถ้าถ้าเกิดว่าจะซื้อเยอะอะไรยังไงน้องก็จะ แบ่งขายในราคาที่เป็นมิตรภาพนั่นนะครับ โอเคครับผมมันเริ่มออกหน่อแล้วนี่ ช่วงนี้หน้าฝนเริ่มออกหน่อแล้วนะครับนี่
ใช่ค่ะ
โอเคครับผมโอ้ลำสวย มีลายด้วย